เต็มค่ะ
ยายเขียวยายเขียวยายว่า
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง กินน้ำก่อน เจ๊ดำสิมานอนเป็นหน้าเตียงนะมันนะเฮ้ย
บ่บอยมาหา บ่ให้ต้อนรับอีบ่ ได้แล้วอะ
เบิ่งดูมันนอนน่ะ
เบิ่งดูหน้าเปลี่ยนไปบ่
โอ้
ให้โอ้ยเว้เว้
มันดำลงบ่
มันบ่ได้ดำลงนี่แหละ
จัก
มันดำขึ้นนี่แหละ
ฮะ
มาหน่อย
อืม
มื้อเช้าฉันกูไปใส่เดทให้อีดอก
นอนเฉยอีกได้
น่าอย่าเทนว่ามื้ออื่นเช้าเอาไปตากแดด
อ่ะปิดลง
รับแสง
เอ้ย
นอนเฉยอีก
ยายน้ำว่าจะปลุกแล้วว่าซั่น
อันที่นอนเซยนี้
อืม
อันนั้น
เฮ้ยเอ็งเฮ้ยเอ็งอย่าปลุกเฮ้ย
ดักใน
ยังบ่ทันออก
เอ็งอย่าปลุกมันลุกนะเฮ้ยสบายดีพี่น้อง อันนี้น่ะตีนอยู่ได้น่ะ
ดักในเฮ้ย
อืม
ทำอยู่
ฟังแต่ว่าเนื้อหน่อยกว่า
นั่นทุกอย่าง
เนื้อมนุษย์ <laughs>
นั่นแล้วโอ้ย
หลานชายพี่น้องเอ๋ย น้องเหนือ
น้องเหนือค่ะ
เนื้อมนุษย์
จังหน่อยเนาะสิแสดงอิทธิฤทธิ์
สี่ทุ่ม
เดี๋ยวก็แสดงอิทธิฤทธิ์อีก
โอ้ย
แม่ใหญ่รับมือกับมันตอนแรกตอนเย็น
อันนี้เอิ้นว่าอยู่กำ
สั่น
อยู่กำเย็น
อืม
ตอนเย็น
กินอิหยังน่ะ มึงกินหยัง
กินน้ำยานางแดง
ต้มบ่หรือแนวใดน่ะ
ต้มให้มันเย็นเลยก็กินมัน
อืม
กินแล้ว
อีตอน
มีอย่างอื่นนำบ่เฮ้ย
มันมีอย่างอื่นนั่นอยู่บ่ มีค่ะ
พวกน้ำนมหั้นนะ
อันนั้นนมเฮามันเดือดมาแห้งนะ
บอกแกนุ่มเช้าไหม
แก่นมสาวมันหายาก
เป็นกัน
มีอยู่ได้เขาว่าในดอนนี่นะ หากที่ให้พ่อน้องหลีไปหาให้อยู่เนาะ
แกนุ่มเช้าแล้วก็อัน <coughs> ตะปูดอันนั้น
เออ โห ผู้เธอรู้
ตะปูดแพง
พูดไปนั่งพู้นแม่น้องเทน
จับยัง
ตะปูด ตะปูดก็แพงนี่
อันนั้นที่ว่าอัน ใบเป้าใบหยังหั้นเดะซะเฮ้ย เขามาต้มอาบซื่อซื่อบ่
อาบอันนั้นนะ
เออ
ใบเปล่าต้มอาบ
แต่
ก็ใบยังจะต้มกินเลย
เคยเห็นอยู่สมัยอีแม่ อั่น ได้ลูกน่ะเนาะเพิ่น
ใบเป้าใบหนาดผู้อาบได้ใบหนาดเต็งน้ำมิ้น
บอกให้ตอนโตอยู่กลางเอาไปตัวกินน้ำเนี่ย น้ำต้มเสียเนี่ย
เองต้มอัน
ใบ
หากยาอันนั้นเด้ขี่ขมากะเด้เฮ้ย
เนาะ
คือจั่งว่าหลานชายก็เลือกก็เลือกคนหั้นว่ะ อุ้มก็บ่
อืม
เลือกแม่นมพี่น้องเอ้ย
ก็เจ้าขายให้ได้ทิน กินแล้วกินข้าวแซ่บ
อืม
แม่นมอันดับหนึ่ง
คือหยังนี่ ยาขี้ขมาก็
ตาย
สองยายเอาบ่อยู่พ่อก็
เจ้าห้องนะ
อืม
บ่อยู่พ่อนี่ยาเทนเอาอยู่
อืม
อาเทนคือบ่ผูกแขนเอา ผูกแขนเอาเป็นลูกโลด ให้มันเงียบ มันสิบ่ต้องไห้ เป็นลูกย่าเทนได้ บัดนี้เป็นคำรู้ อืม
เล่นก็บ่มีเลย
บ่มีผ้าผูกแขนบ่ อย่าสู่เว้า <chuckles>
มันตีงอยู่ได้เองว่าฮะ
พัง
ตีงหน่วย
อืม
ว่าครับ
กลางเว้นนั่นจะแค่ยังก็มันก็บ่สนใจที่นี่มันก็บ่ตื่น
อืม
เราก็นึกว่าลูกเราเป็นผู้เดียวได้ แต่ว่ามีผู้เป็นนำอยู่เขาว่า
บักเติ้นน่ะก็บ่ได้ไห้ ก็บ่ได้ไห้ขนาดนี้บักเติ้น
มันหายเฝ้าแม่มันน่ะ
โอ๊ย บักเติ้นคือเหม็นเฝ้าซะเฮ้ย
อีทินเด้สินะเฮ้ยแม่อยู่ไผได้3คืนเด้ซะ
อืม
หายอีน่ะ
อันนี้ ทำเติ้ลเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลน่ะแล้วสาวเขานอนห้องเซยเขาก็อยู่กันสองคนสามพ่อแม่เขา
อืม เขาอยู่กันสามคนน่ะ
ยามมื้อคืนนะ
อืม อย่าเคยมานอน
อยู่กันจนมันใหญ่
อืม
มันออกไปกับมือเอาอยู่จังซี่
มันสิไห้แต่เวลามันบ่สบาย
อืม
เออจ
เจนลาบข้าอู่พ่อกับแม่
อืม
นเฒ่าเจ้าของปานนี้บ่
อีทินก็บ่แกกนะ
ออกจากโรงพยาบาลอย่างนอนโลด
ยามมื้อคืนก็บ่ได้ค่อยอิ่ม
แม่น้องเท็นก็มาไปนอนโรงบาลจักคืน สี่คืน
สี่
ก็มานอนนี่คืนหนึ่ง
หา
อืม
หกแมลง
หกมื้อนี้ เรือนตัวเองก็แทบสิบ่ได้นอน
แล้วนอนเธอเดียว
แม่น้องเท็นก็สิมาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ ฝากป้าลุง ฝากอัน FC ฝากเบิดทุกคนช่วยซัปพอร์ต
สาธุ
อืม โดยการบ่ข้ามโฆษณา
ช่วยเบิ่งช่วย
เนาะ ซัปพอร์ตช่องเราพร้อม บ่ว่าสิเป็น Super Sticker Super Thanks
มึงดูเอามือเอาตาไว้อีก
หรือว่า ซัปพอร์ตบ่ข้ามโฆษณาก็โอเคแหละ
เตียงเอื่อย
เต็มเลยมื้อนี้
อืม
ว่าในจักคนนะ
คนหลายเลยเมื่อวานมีแค่
มี สาวนอนแล้วก็มี
มิ
สามสามคนกับสี่สู้หา
สู สูนั่งเฝ้าหยังทางเทิงน่ะ
หก มึงห้ามเจ็ดอีเนย
อืม
นั่งบ่มีของอยากของกิน
เนยก็นอน
นั่งมึนตาอยู่เม้าเม้าอยู่
กินเลยนะบ่าวไทยก็ลงมาบ้านน้ำพองอยู่10 ขวด
อันนี้นะตอนนี้นะ
อืม
ขอแนวร้อยหนึ่ง
ไปเอาอันแก่นนมสาวแหละต้มแล้วก็กินเย็นเอาหั้นแหละ สิเป็นอิสังเดะเนาะ
อืมกินเย็นเอา
อือ กินแต่ยานางแดงน่ะ ยานางแดงมัน
เลือดจืดเลือดจางนำเด้
เออ เขาว่ากินหลายก็จาง
จาง พอมันแก้
มันแก้ มันไล่สารพิษซื่อซื่อ
อืม
ยานางแดงนะ มันแก้พิษซื่อซื่อ
แก้โควิดน้ำหัว
อืม
มันนอนนิ่งอีหลีเนาะ เฮ็ดคือบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่
อืมเอามือปิดตาเฉย
<laughs>
อือ
เธอมักคนหลายๆนี่เธอมักมักเด้เธอบ่อยากมือตื่น
นอนฟังอยู่เนี่ย
อืม
แต่จะหัวเมื่อคืนนี่เนาะหายเพิ่นว่าโอ้ยเครียด
มันเครียดบ่เห็นบ่อยู่โรงหมอน่ะ
ปาก ปากมันเลย
ปากมันว่ำเข้าโลด
คิ้วปากกา
กูเบิ่งกูยังรู้เลยว่ามันเครียดนะ
ข้าง
อือ
แม่ยายยัดนมกันเลยกา บ่เอา มันตัวคนใจนะ
เบิ่งดูขนาดหาก็เกิดมาได้หั้นน่ะ
<laughs> มนุษย์
ใหญ่มาบ่เอาเด้อลูกเอ๋ย
โอ้
บ่เอาจั่งซี้
เอามือปิดตาเลย
บ่เล่นบทนี้
เอามือปิดตาไว้
ทางเบิ่งหั้นล่ะเดี๋ยวเห็นหงเห็นหยังก็สิบ่เปลี่ยนบ่เนาะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเองดอก
มันเห็นหูมันก็เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนให้มันหายแล้วจะมันใหญ่เพราะมือตอก
มันหายแต่ยังน้อยนะ
รอให้โตก่อนติ
ลองให้โตก่อน
รอให้โตก่อน
เออได้
มันเติ้นหั้นน่ะมึงใหญ่ไวเด้อน้อยเด้อวะ กูสิจัดการมึงเบิ่ง
<laughs> จักได้ใหญ่มาจั่งใด <laughs> กิ้งเดินนะ
ป้าว่า
จากเราได้ปะไก่กันเลย
โตจม
เออ
จากเราได้ปะไก่
เริ่มเล่นมวยสักอีกแล้ว
โตจมมันป้าจอยเพิ่นว่าเติ้นน่ะ
อืม
โอ้มื้อเช้านี่อุ้มลงไปอั่น ร้านเพราะว่าจนปวดแขนเบิด
ผู้
ขนาดมันบ่ได้กินข้าวนะ ขามันเหนียนปอกคือไก่
บ่ได้กินข้าวจั่งว่ามันกินแต่เงินหั้นเดะ
อืม
ในท้องมันน่ะบ่ได้มีหยังมีแต่เงิน
เพราะว่าเงินหนักกว่าข้าว
<laughs>
เขามันราคาบ่แพง
อันนี้มึงไปซื้อนมมา
อืมไปซื้อมาไว้ถึงบ่ว่านมแม่มันบ่ทันเด้ กลางคืนน่ะ
กินสลับกันก็ไคอยู่คันมันกิน
มันกินมันฮ้อน
ในกรณีแบบว่ามันบ่ดูดนมแม่เดะซะ
กิน บ่รู้นำแม่ครับ
ป๊าดโตเนาะสูสิมาปั๊มอยู่เนาะ
ปั๊ม อืม
ปั๊มน่ะมันเจ็บได้
ห่า
โอ้ยเจ็บเด้อปั๊มนม
คือบ่เฮียนมันดูดเบิ่ง
บ่ว่า
ยังเจ็บแผล
มันยังอุ้มบ่ได้
ยัง
เดี๋ยวให้ไผ
เอาหมอนห้อง
บ่เนาะ
เอาหมอนห้องตักนี่หมอนอ่อนๆนั่นป้งใส่ตักหั่นก็ป้งเขาน้อยใส่
อืมๆ
อีก
มันยังจับยากอยู่เฮ้ยมันน้อย
มื้อสองมื้อสามมื้อซะก่อน
เดี๋ยวให้ไผ
ปากตัวน้อยๆพอดูดนมผัดหูจมูกผัดบ่มีเลย มันปิดหูจมูกมันเลยมี
บ่นมมันใหญ่
เวลาเฮาอันอาบน้ำนะกะ
<laughs>
น้ำซีอุ่นๆนั่น
บีมันดังอยู่
เฮาบ่อาบน้ำร้อนก็ต้มน้ำซีอุ่นๆแล้วก็เอาใส่หัวนมเฮากันเนียงให้มันอ่อนให้มันดูด
อืม
หัวนมแข็งมันบ่ได้จะดูดได้เด็กน้อย
หัวนมมันยังหัวนมแม่มันยังใหญ่อยู่
เมื่อคืนนี่ว่าชวนอั่น ว่าสิชวนบ่าวหมีมาหากมันดึกแล้วมาเบิ่งเวลาเพราะว่า3 ทุ่มโอ๊ยบ่มาดีกว่าดอกว่ะ
เออ
มื้อนี้กูก็ยังบ่ทันอาบน้ำซะในเมืองจั่งสิอาบ
มันเพิ่น
คือกันน่ะ
สิสาย
อืม
เย็นตุ่มแต่ง
อาบน้ำเด้อ
พัดเย็นได้มื้อนี้นะ
อืม
ยังตกเหรอ
คันมันร้อนก็เอาขึ้นก็ได้ยามกลางวันผ้าน่ะ
มันขึ้นอยู่
เอาคืนผ่าตั้งมันยังแต่ผา
ลมลมแล้วก็เลยเต็งไว้
อืม
มื้อนี้พัดมาลมอีกเนาะ จักมื้อจั่งสิออกกรรม
โอ้ยอยู่บ่ได้เฮิงสามมื้อสามอยู่สามคืนพอเป็น
สูคือบ่อยู่สามเก้า 27เอา27มื้อ
จึงบอกว่าอยู่39
อ้อ นั่งนอนแม่มันอยู่นี่
อยู่กำกับเก่าแล้วเรากำมากับ นอนอยู่แถวนี้แหละบ่ได้ทันได้ขึ้นเฮือน
มันก็ยังนอนอยู่นี่คือเก่า
มื้ออื่นล้างแผลบ่
อืมครับ
อันนี้นะเอามือออกจากบาดตา
ยามโซ อืม
น่ะซะเบิ่ง
เอามือออก
<coughs>
เออเปิดเบิ่งแล้ว
นี่เอามือออก
มันเป็นเวิร์ดนะใส่ครัวนะ
มันก็หมุนเองมันเก่งนะมันแข็ง
เออๆตื่น อืม เสียงปั๊มนมอีแม่เพราะว่าเสียงหยังเพราะว่า
อืม
อีแม่ นางกำลังเตรียมสิขึ้นไปโพด
อืม
เป็นบ่แม่
อืม
มือใหม่ก่อนลูกนะคะ
มือใหม่บ่ได้มาผูกแขนลูกเด้อ
แม่นมันสิได้ไป
ไสยายย้านหลานเป็นกะเทยบ่ บ่ยาย
บ่ไหวเมื่อคืนนี่บ่ไหวแล้วเราบอกเอา
บ่ยินดอกเนาะ
เฮ็ด ยายสุ เจ้าย้านหลานเจ้าเป็นกะเทยติ
ถ้าเราบอกกับเราเขาเราหันหลังใส่แล้ว
หันหลังใส่แล้วบ่ได้ยินดอก
อืม
หูมันอยากไปแล้ว
เออฮู้เลยอยากไปแล้ว
<coughs>
จะหนีซ้ำกกม่วงแล้วห้องใส่เราบ่ได้ยินแล้ว
หมูนักนะ
อืม
ถ้าเราอวยหนามากเออ
เป็นหยังก็ได้บ่ได้ปิดกั้นพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า แนวใดก็ห้ามมันบ่ได้อยู่แล้ว
อืม
มันอาจสิ
เป็นหยังก็ได้เบิด
ห้ามได้ตอนเวลาที่มันอยู่กับเรา
อืม
แต่ว่ามันออกสังคมไปมันก็เป็นคือเก่าไผสิห้ามมันอยู่
ในโลกปวดพ่วงเลยเนาะ
อือ เป็นหยังก็ได้ขอเพียงแต่มันเอา
ตื่นนะแม่เฮ้ยพวกหมูมาหลายๆน่ะ
ขอเพียงแต่มันเอาตัวรอดได้ครับ
อย่าว่าได้
เลี้ยงเจ้าของได้ก็พอ
อืม
ไอ้ตื่นตื่นตื่น
เลี้ยงเจ้าของได้บ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนน่ะพอนะ
ตื่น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 
แม่นเลยนะเลี้ยงตัวเองกลุ่มกับพ่อแล้วพ่อแม่นะ
ตื่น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 
แต่บาสะกว่าซุมเองเว้าอยู่ในโรงหมอหั้นน่ะเข่งๆมันบ่เห็นสิสนใจมันก็หลับเฉยอยู่
ตื่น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 
โอ้ยจะว่าส่ำนี้นะจักโอ้ยบ่สะเทือนบ่ดอก
อืม กูเห็นแต่ลูกเขานี่แหละเฮ้ย
อืม
ลูกคนอื่นนะสิเว้าเสียงดังก็ย้านลูกเขาตื่น
อืม
อีเอื้อยเราน่าสิซื้อในตะเวนมาเนาะ ผ่านร้านค้าทั้งสองร้าน
บ่ได้ยินดอก
แหน่ว่าหมดไปทางใดแหละ
แม่น้องเทนนะมาอยู่ให้พ่อมันอุ่นซะก่อน
อืม
แม่น้องเทนนะเดี๋ยวในกรณีมันไห้เพราะว่าพากันมืนตามโลกๆเบิ่งกัน
แล้วก็มา
เอาก็บ่ได้
บ่ถือบ่เซาได้ มัน อยู่นำสาวนอนแค่แน่
เราบัดหอนบัดซิงได้
มันบ่อยากเป็นลูกสูมันอยากเป็นลูกย่าเทน
อืม คืนแรกก็ได้นอนเฉย
ของ ย่าเทนผัดอัน เป็นคนแพงเด็กน้อยอยู่แล้วเดะ
อืม
อืมมันเลยสัมผัสได้
มันกำลังสิตั้งโอ้
มันยังเป็นเทวดาอยู่มันยังบ่เป็นคนได้
สัมผัสได้
อืม
เห็นรู้
มันสัมผัสได้เดะ จักจั่นได้นั่นน่ะ
สแตน
เอา
แม่นอยู่เดะสัมผัสได้
อือหือ
เวลาได้ยินเสียงแล้วล่ะหยุดๆโลดได้
อืม
โอเคก็ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิเล่นไพ่พี่น้อง
แม่
อาสากยายสากเดี๋ยวสิขึ้นไปเล่นนำ ปกติว่าน่าสิมีไฮโลนะมันสู
เขาอยากมาสั่นอยู่ได้
โอ๊ย
พ่อใหญ่โพ
อันนี้โพอยากมาสั่น
บอกเด้อว่าซั่น
มาสั่งก็สิมีแต่กับแม่บักเทศนี่แหละมาแทง
เออ เบิดแม่แทงแล้วก็แทงแม่ <laughs>
อืม มันก็สิยากแหน่แหล้ว มันแทบสิบ่ได้หลับได้นอนพู้นแหล้ว
ติงติงอยู่ได เพิ่นเอา
อืม
อันแกน
อดทนเอาแหละ
อาจารย์คือว่าปิดหน้า
มันตีง แนวนี้แหล้วจั่งว่า เลี้ยงลูกนะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิใหญ่ จั่งว่า ลูกบางคนผัดใหญ่ขึ้นมาผัด เนาะ
คันเลี้ยงแล้วใหญ่มารู้จักความก็ถือว่าดีไปเนาะ
อืม ดีไป
เลี้ยงมาแบบบ่รู้จักอิหยังก็ปล่อยไปอีก อันนี้ก็ได้
ปล่อยไป เลี้ยงใหญ่มาคันลูกคูณก็ดี พ่อแม่ก็ดาย คันลูกบ่ค้ำบ่คูณก็จนบ่จักแนวสิว่า
แม่นแล้ว
เพราะว่า
เลี้ยงได้แต่ห่างกาย
แนวนี้แหละเด็กน้อยนะ พ่อแม่บอกแล้วก็เถียง บางคนน่ะด่าฮอดพ่อฮอดแม่ ฆ่าตีบี้โบยพ่อแม่ เบิ่งพ่อแม่เด้พากเพียรเพื่อสิเลี้ยงมาเพื่อสิใหญ่เนาะ
อืม
ลมได้มื้อนี้ได้
ลมมันหนาว
อันผัวเราได้ไปใส่ปะวะ
ไปเอาน้ำกระท่อมมากิน
ไปจวดจ๊าด
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขออนุญาตไปกินน้ำกระท่อมก่อนเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำกระท่อมมาสิได้กิน สูบำรุงหยังแหน่สู
อืม
ยังบ่ทันบำรุงหยังบ่
อืม
กินหยังแหน่ได้วะ
จักเราก็ยังบ่รู้จัก
แรกเกิดนะ
กินอิสังดอก
แรกเกิดผัดแรกเกิด คันแรกเกิดธรรมดาน่ะก็โอเคอยู่ดอก อันนี้แรกเกิดผัดผ่าตัด
อืม
คะแนนนำหน่อย
นั่นก็ พวกกินของอันอิหยังก็บ่ได้เด้ กิน จักสิกินหยังนะ เว้าหมอเว้ามาแล้วโตที่ว่าคิดว่ากินได้น่ะกินบ่ได้จักอย่าง
หมอห้ามอยู่อันนี้นะ
อืม
เพิ่นบ่ได้ห้ามได้หมอน่ะเฮ้ยเอ้ย
อืม
หมอบ่ห้าม เพราะว่าคันเป็นหยังมาแล้วสิได้คืนไปหาหมอ หมอจั่งสิได้เงินอีก
เออคันเฮาบอกเขาลำเองเฮา
<chuckles> เว้าเล่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บอกอยู่ของหมักของดองอิหยังบ่ให้กิน
หากบ่เป็นหยังดอกเราก็คะลำเอา เพราะว่า
บ่เป็ดไก่น่ะบ่พอกินอย่ามันอันนั้น
อันนี้คือกันพวกของ ย้านเราแพ้ แพ้เราเดะปลาแดกหั้นเดะ
เอออย่าน้ำแพ
กินปลาแดกพวกน้ำปลาพวกของหมักของดองอะมันบ่ได้กินบ่ได้
ปลาแดก บักพริก นะสู เพื่อสิอันนี้ เพื่อสิผ่าน
อืม
ถืออยู่สัญญา
ถ้าแต่มันพลิกไปมาได้ง่ายอยู่ แม่บักเติ้นติเจ้า เพื่อสิติงได้ มาเรือนก็ โอ้ย ลำบาก ห้องน้ำก็บักไกลไกลคือจั่งซี้ก็ไกลคือกันมึงดูพู้
ผูกไก่คือกันแหละ
ไกลก็
อือ
ยังไปได้
จักแม่นนะสู